แคว้นโบราณ ด่านเจดีย์ มณีเมืองกาญจน์ สะพานข้ามแม่น้ำแคว แหล่งแร่น้ำตก แน่นอนครับ ผมพูดคำขวัญมาแบบนี้ต้องเป็นจังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับคณะลูกทัวร์ทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่การเดินทางในครั้งนี้นะครับ กับบริษัทของเราบริษัทมัดใจทัวร์นะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะขอแนะนำทีมงานในการเดินทางในครั้งนี้นะครับ ท่านแรกนะครับ ผู้ควบคุมยานพาหนะของเรานะครับ ชื่อพี่เบิร์ดนะครับ ท่านต่อไปนะครับ ชื่อน้องมีนนะครับ น้องมีนจะคอยดูแลและให้ความช่วยเหลือทุกท่านนะครับ ตลอดการเดินทางของเรา ทะเบียนรถของเรานะครับ คือ 2พพานชช้างรอเรือ 2543 นะครับ จังหวัดนนทบุรีนะครับ สุดท้ายนะครับ ผมนาย Chaichana Milon นะครับ หรือเรียกว่าเพชรก็ได้นะครับ รับหน้าที่เป็นไกด์สำหรับการเดินทางให้ทุกท่านในครั้งนี้นะครับสำหรับยานพาหนะในการเดินทางของเรานะครับ เป็นรถบัสปรับอากาศ 2 ชั้นนะครับ โดยทางด้านหน้าของทุกท่านนะครับ จะมีที่วางแก้วน้ำและที่เก็บสัมภาระเล็กน้อยนะครับ ทางด้านล่างนะครับ หากท่านใดมีความประสงค์ที่จะปรับเก้าอี้นะครับ สามารถปรับทางด้านข้างได้เลยนะครับ ในส่วนของเบาะที่นั่งของทุกท่านนะครับ จะมีช่องเสียบสาย USB สำหรับเพื่อชาร์จแบตโทรศัพท์หรือมือถือของท่านนะครับ ลำดับถัดไปนะครับ ผมจะมาพูดถึงโปรแกรมทัวร์ของเราคร่าวๆกันก่อนเลยนะครับ ว่าลูกทัวร์ทุกแล้วก็ลูกทัวร์ทุกท่านนะครับคงจะทราบกันแล้วว่า เราจะไปทริปที่จังหวัดกาญจนบุรีกันใช่ไหมครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็จะขอพูดถึงสถานที่แรกที่เราจะเดินทางไป พักแรมกันก่อนเลยนะครับ คือเขาช้างเผือกนะครับ เขาช้างเผือกนะครับ เป็นชื่อของยอดเขาที่สูงที่สุดของอุทยานแห่งชาติของทองผาภูมิเลยนะครับ มีความสูงประมาณ 1,249 เมตรนะครับ จากระดับ น้ำทะเลนะครับปานกลาง เป็นเส้นทางเดินป่าที่สวยงามนะครับ น่าตื่นตาจนทำให้นักเดินป่าทั่วไทยนะครับ ทั้งหน้าใหม่หน้าเก่านะครับ ปรารถนาที่จะได้มา พิชิตสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ เส้นทางเดินไปยอดเขาช้างเผือกนะครับ เป็นป่าโปร่งสลับกับทุ่งหญ้านะครับ มีจุดไฮไลท์ของการเดินทางอยู่ที่สันคมมีดนะครับ สันเขาที่สวยงามนะครับ และน่าหวาดเสียวไปพร้อมกับ เมื่อขึ้นไปถึงยอดเขานะครับ จะสามารถมองเห็นวิวได้รอบทิศทางนะครับ โดยถึง 360 องศาเลยนะครับ เส้นทางพิชิตยอดเขาของเขาช้างเผือกนะครับ มีระยะทางประมาณ 8 กิโลเมตรนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่นิยมการผจญภัยนะครับ และมีร่างกายที่แข็งแรง ใช้เวลาเดินเท้าจากหมู่บ้านอีต่องนะครับ ประมาณ 6 ชั่วโมง และต้องพักค้าง นะครับ แบบกางเต็นท์บนยอดเขานะครับ โดยนักท่องเที่ยวนะครับจะติดต่อแจ้งความประสงค์กับทางอุทยานนะครับ ก่อนการเดินทางทุกครั้งเพื่อจัดเจ้าหน้าที่เป็นผู้นำทางนะครับ และติดต่อจ้างลูกหาบในการช่วยขนสัมภาระขึ้นเขานะครับ ส่วนข้อจำกัดของเขาช้างเผือกนะครับ พื้นที่กางเต็นท์บนยอดเขานะครับ มีพื้นที่โดยจำกัดนะครับ ไม่มีห้องน้ำใช้ มีห้องสุขา2ห้องนะครับ ลักษณะของส้วมนะครับ จะเป็นส้วมหลุม และไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆครับ แต่รับรองได้ว่านะครับ เมื่อท่านตื่นมายามเช้านะครับ จะได้พบกับอากาศที่บริสุทธิ์และสดชื่นนั่นเองครับ ส่วนสถานที่ที่2ของเราที่จะไปนะครับ ก็คือ เขาหนอกวัวนะครับ เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดนะครับ ในจังหวัดกาญจนบุรี มีระดับความสูงที่ 1,767 เมตรนะครับ จากระดับน้ำทะเลปานกลาง ตั้งอยู่ทางเหนือของที่ทำการอุทยานแห่งชาติเขาแหลมนะครับอำเภอสังขละบุรี ในแนวเทือกเขาเขียวนะครับ ที่เป็นป่าฝั่งตะวันตกของ พื้นที่อุทยานนะครับ มีส่วนที่ติดกับพื้นที่ที่เป็นป่าไม้ในเขตทุ่งใหญ่นะครับนเรศวร จึงมีความเป็นธรรมชาติค่อนข้างอุดมสมบูรณ์เลยนะครับ สภาพป่ามีต้นไม้ขึ้นหนาแน่นนะครับ และยังคงมีสัตว์ป่าอาศัยอยู่ ซึ่งการเดินทางครั้งนี้เราอาจจะ เห็นบ้างเล็กน้อยนะครับ คำว่า สันนอกวัวนะครับ มาจากลักษณะของยอดเขาที่มีนูนออกมานะครับ รูปร่างคล้ายกับส่วนที่เป็นสันนูนของบนหลังวัวนั่นเองนะครับ ที่เรียกว่าโหนกนะครับ หรือนอกเขาเขียวนะครับ สันนอกวัว เปิดให้นักท่องเที่ยวนะครับ ได้เดินป่าขึ้นไปสัมผัสกับธรรมชาติ และชมทัศนียภาพจากบนยอดเขานะครับ การเดินทางขึ้นเขานะครับ จะต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ที่อุทยานนะครับ เพื่อ นำทางทุกท่านนะครับ ไปยังจุดที่สามารถตั้งแคมป์ได้ การเดินทางที่จะเริ่มจาก เจ้าหน้าที่ที่ขับรถไป ยังจุดเริ่มเดินป่า เข้าไปในป่านะครับ บริเวณเชิงเขาหัวโล้น ไม่ไกลจากที่ทำการของอุทยานนะครับ จากนั้นนะครับต้องใช้การเดินเท้าขึ้นไปบนยอดดอยนั่นเองครับ ที่จะต้องมีเจ้าหน้าที่ของอุทยานนำทางไปนั้นนะครับ ระยะทางจากด้านล่างไปยังจุดแคมป์นะครับ มีระยะทางประมาณ 9 กิโลเมตรนะครับ ใช้ระยะเวลาในการ ใช้ระยะเวลาประมาณ 6-7 ชั่วโมงนะครับ ไม่สามารถเดินทางไปกลับได้ภายในวันเดียวนะครับ จะต้องพักค้างแรมนะครับ กางเต็นท์นอนบนเขา การเดินทางขึ้นเขานะครับ ควรเกาะกลุ่มนะครับ ไม่ทิ้งห่างกันมาก ไม่เดินแยกไปตามลำพัง และควรเชื่อฟังคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดนะครับ เพราะการเดินป่าแห่งนี้นะครับ ไม่มีเส้นทางให้เห็นแน่ชัดนะครับ อาจจะทำให้ลูกทัวร์นะครับ หลงป่าได้หรือจะเกิดอันตรายแก่ท่านได้นะครับ เส้นทางในช่วงแรกนะครับ จะเป็นการเดินผ่านป่าไผ่นะครับ จากเชิงเขาด้านล่างนะครับ เป็นทางราบ มีต้นไม้สลับกับทางขึ้นเล็กน้อย บรรยากาศโดยรวมนะครับ มีความร่มรื่นนะครับของต้นไม้ อากาศชุ่มชื่นนะครับ เย็นสบาย แดดไม่ร้อนมากนะครับ เพราะมีร่มเงาจากต้นไม้นะครับ จากนั้นนะครับก็จะเป็นการเดินไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆ จุดนี้นะครับมีต้นไม้และร่มเงาไม้อยู่มากนะครับ แต่การเดินขึ้นเขาชันนะครับทำให้อาจจะมีอาการทำให้พวกท่านนะครับ มีอาการที่จะเหนื่อยง่ายขึ้นนะครับ จะควรที่จะพกน้ำขึ้นไประหว่างทางด้วยนะครับ หากไม่มีไม้เท้านะครับ หรือไม่มีไม้ค้ำเดินนะครับ ก็จะช่วยผ่อนแรง ในการขึ้นเขาได้นะครับ เมื่อเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จะเป็นบริเวณสันเขานะครับ ที่เริ่มเห็นวิวทิวทัศน์เบื้องล่างนะครับ และเมื่อถึงบริเวณลานกว้างของบนยอดเขานะครับ จะเป็นจุดตั้งแคมป์ของพวกเรานั่นเองนะครับ ที่จะไปพักในคืนของคืนที่2นะครับ จากจุดนี้จะมองเห็นเขาเล็กๆ ที่ดูคล้ายสันนอกวัวครับด้วยเหมือนกันนะครับ แต่สันนอกวัวจริงๆ นั้นจะใหญ่กว่านะครับ ต้องเดิน เลียบเชิงเขาต่อไปอีก สิ่งที่ห้ามพลาดคือ การได้ถ่ายรูปกับป้ายผู้พิชิตสันนอกวัวนะครับ เพื่อ เป็นที่ระลึกถึงการได้มาเยือนยอดเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองครับ และเมื่อเรา ตื่นมายามเช้าอันสดใสนะครับ เราจะทำการเดินลงเขานะครับ เพื่อกลับบ้านของพวกเราอย่างปลอดภัยนั่นเองครับ จะเป็นการจบทริปของเราในครั้งนี้นั่นเองครับ